ชายภูลสวัสดิ์ครับอธิบดีกรมสรรพสามิตคุณสุรชัยจิตภักดีบดินทร์นี่ก็เป็นกรรมการบริหารของสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ครับยกที่สี่คู่ที่สองแล้วครับกางเกงสีแดงนั่นคืออภิสิทธิ์น้ำเงินพนมรุ้งเล็ก ยกที่สี่นี่เปิดฉากขึ้นมาก็ดวลเข่าเลยคุณชัยทัศน์
ในเกมเปิดแล้วนะครับ คิดเหมือนกันซะด้วยครับแผนการชก คุมกันมาสามยกและยกนี้แหละครับอาวุธเริ่มรุนแรง
โอ้โหดูครับ
เอา เล่นกำลังเล่นกำลังกันเลยอย่างนี้
ครับ เสียบอ่าครับคนละทีง้างมาเสียบคืน ขออีกดอก
โหนเชือกนะครับ จังหวะตีเม็ดสุดท้าย
โหนเชือกไม่เอาครับถือว่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้
โอ้เอาครับมาคืน โอ้ใครจะพุงกะทิจะแกร่งกว่าขอคืนบ้างตีมาดันดันเสียบ ออกที มาอีกดอกโอ้โห
พนมรุ้งเล็กนี่แกเน้นเน้นเข่าซ้ายครับ เน้นเข่าซ้ายเป็นหลัก
โอ
มีสลับขวาบ้างฮะตีซ้าย
้
โอ้
อ้าว
โอ้โหสลับเลยครับซ้ายขวาเลย
อาการอาการไม่ค่อยดีครับอภิสิทธิ์
โอ้ทำท่าแย่แล้วครับอภิสิทธิ์
โอ้ยอ้าวลูกนี้อันตรายครับไม่ได้ไม่ได้
ระวังนะครับ
ระวังกระจับครับระวังกระจับ
กระจับ ต้องระวัง
ขอเวลาครับขอเวลา ขอเวลานอก เอาครับกรรมการยังให้โอกาสเอาให้เวลาพอสมควรแล้วครับ
โอ้โดนอีกอภิสิทธิ์โดนอีกแล้วครับชุดนี้ ต้องเกรงกล้ามท้องแล้วครับ
โอ้โห
แทงไม่ยั้งเลยครับพนมรุ้งเล็ก
ชุด ชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ดูสิครับโอ้ นอนก่อนครับ
ตัวแข็งเลยครับ
โอ้ไหวไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
โอ้ครับ
ไม่มีสิทธิ์โต้เลยครับ
โดน
หลังพิงเชือกแต่
เอาครับมีโต้มีโต้แล้วครับเสียบคืนมีโต้ มีโต้ไหมมีโต้ไหม
โอ้ จุกแล้วครับ
โดนครับโอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
จุกแล้วครับ จุกแล้วครับจบแล้วครับจบ
โอ้โห
เป็นสิบครับชุดนี้เป็นสิบ ชุดใหญ่ๆครับ
หายใจไม่ทันครับโอ้หายใจไม่ทันเน่ครับน้ำลายเหนียวเลยครับ
แพทย์สนามขึ้นไปแล้วนะครับ
โอ้
นาทีกว่าๆนะครับ ชุดหลังนี้นาทีกว่าๆรวมแล้วเป็นสิบเม็ดครับ
โอ้โห
ดูเลยครับนี่แทงเข้าลิ้นปี่นะครับ ลูกหนักครับ พยายามจะหักศอกเหมือนกันครับแต่ว่า ความเหนียวของพนมรุ้งเล็กครับ จับติดแล้วเสียบไม่ยั้งนะครับดูครับ หนักเลยครับอภิสิทธิ์ผลจางชลบุรี แทนเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สี่ครับปลายยกเรียกว่าสภาพนั้นหนักมากครับดูนะครับ ฝืนใจนะครับพยายามจะยืด มันจะสู้อยู่นะครับแต่ว่าโอ้โหดูครับหายใจไม่ทันครับ กรรมการดูว่าจะเกิดอันตรายต่อนักมวยเลยครับสุดท้ายยุติการชก ไปในที่สุดนะครับ ถึงน็อกครับคู่สอง ร้อยสิบเจ็ดปอนด์ ดูนะครับไม่ไหวจริงๆครับ แทงล้วนๆเลยนะครับอ้าวรับรางวัลนะครับ จากคินโซ่กุญแจและเครื่องมือ